ครับเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมนายสุรเดช จิรัฐิติเจริญ ในฐานะ หัวหน้าคณะ ทำงานการพิจารณาศึกษามาตรการการแก้ไขปัญหาจราจรในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล กรณีศึกษาการบริหารจัดการการจราจรโดยใช้ระบบจราจรและขนส่งอัจฉริยะหรือ Intelligent Transport System ไอ ที เอส ซึ่ง จากผลการ ศึกษาได้นำเสนอมาตรการการแก้ไขปัญหาเพื่อมุ่งเน้นให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามยุทธศาสตร์ยุทธศาสตร์นะครับแผนงานและโครงการการ ระบบการจราจรและขนส่งอัจฉริยะ บูรณาการการทำงานร่วมกัน ในการ เพื่อไม่ก่อให้เกิดการลงทุนที่ซ้ำซ้อน มีการพึ่งตนเองด้านเทคโนโลยีมีความสามารถในการใช้ให้ลดปัญหาการจราจร ซึ่ง สรุปประเด็นที่ทางคณะกรรมการทำงานได้พิจารณานะครับเกี่ยวเรื่องปัญหาการจราจรมีหลายหน่วยงานในทางแก้ไขปัญหา หลายแนวทางนะครับแต่ขาดความต่อเนื่องในทางปฏิบัติจนถึงวันนี้จึงเกิดวิกฤตที่เกินที่จะใช้กำลังคนในการแก้ไข จึงนำมาซึ่งระบบเทคโนโลยี มาใช้ในการจัดการจราจรโดยใช้ระบบการจราจรและขนส่งอัจฉริยะหรือ ไอ ที เอส เป็นการพัฒนาระบบที่เน้นการผสมผสานเทคโนโลยีประเภทต่างๆเช่นการสื่อสารการเก็บรวบรวมข้อมูลอัตโนมัติการใช้โปรแกรมวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมากการควบคุมเทคโนโลยีสารสนเทศเข้าด้วยกัน เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้เดินทางเกิดความสะดวกปลอดภัยและประหยัด ซึ่งต่อไปนะครับเป็นการศึกษานั้นคณะกรรมการได้ทำงานอย่างมีขั้นตอนโดยมีรายละเอียดที่จะเสนอต่อไปดังนั้นเองผมขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์อรประภา ชุติกรทวีสินนะครับเลขาคณะทำงานได้รายงานต่อครับ